สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจมากสามีบอกว่าจะพาไปเลาะนะคะไอ้เราก็รีบกระโดดขึ้นรถไปเลยขึ้นรถได้แล้วก็บอกกับสามีว่า let's go นี่เขาคือโกโก้น้อยนะคะขึ้นรถได้ก็เลยถามสามีว่าจะพาไปเที่ยวไหนสามีก็เลยบอกว่าจะพาไปเสียตังค์โอ้โหได้ยินคำนี้เห็นไหมน้ำมวลไหมคะอยากกระโดดลงมากเลยนะคะบอกว่าจะพาไปเสียตังค์นะคะบอกว่าจะพาไปเอาฝากระโปรงหน้ารถที่สั่งไว้เดือนนี้เราได้กินมาม่ากันนะโกโก้ ช่วยมาถึงไหนก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของประเทศไทยถึงไหนแล้วเนี่ย และแล้วก็มาถึงนะคะสถานที่ที่เราจะต้องเสียตังค์แล้วนะคะโอ้โหมาถึงสามีก็ไม่รีรอนะคะรีบถอด ฝากระโปรงหน้าออกอย่างรวดเร็วอย่างกับ ช่างทีมชาติระดับโลกยังไงอย่างนั้นเลยนะคะโอ้โห มืออาชีพมาก เย้ฝากระโปรงหน้าสามีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยิ้มแก้มปริดีใจมากได้ฝากระโปรงหน้าใหม่โอ้โหคิดไหมว่าเดือนนี้เราจะได้กินมาม่ากันแน่นอนนะคะแต่อะไรที่เป็นความสุขของสามีเมียก็มีให้ได้เสมอค่ะเพราะว่าเมียรักผัวมาก น้ำตาจะไหล